กราบสบายดีพ่อแม่พี่น้องหมดสุขุสุคนเด้อพี่น้อง ตอนนี้แม่น้องนิวกะมาอยู่สวนตาลโกนพี่น้อง พอดีว่ามื้อนี้หันสิมาปลูกหมากเผ็ดเนาะ หมากเผ็ดแม่น้องนิวลกมาแต่บ้านพุ่นแหละพี่น้อง แล้วกะพ่อนิวเพิ่นสิมาขุดหวายเนาะ เพราะว่าสองมื้อก่อนหันเพิ่นมาเสียหญ้าหวาย แล้วก็ขุดขุมไว้ แล้วก็สิใส่ฝุ่นพี่น้อง บางส่วนก็ใส่ไปนำแหน่แหละเนาะ แล้วก็บางส่วนก็ยังบ่ทันได้ใส่แล้วพี่น้อง แล้วก็มื้อนี้ก็เลยว่าสิหดไปนำพี่น้อง แล้วก็พอดีว่าหวายนี่ก็คือแม่น้องนิวปลูกมาปีกว่าๆแล้วพี่น้อง แต่ว่าแม่น้องนิวยังบ่ทันได้เคยถ่ายให้พี่น้องเบิ่งเนาะ เดี๋ยวจักหน่อยแม่น้องนิวปลูกเผ็ดแล้วแม่น้องนิวสิพาพี่น้องไปเบิ่งนะพี่น้อง เพราะว่าบางอันก็ใหญ่หลายเติบแล้วพี่น้อง แล้วก็บางอันก็ยังน้อยๆหนึ่งเนาะ เป็นนำหวางดินดีดินบ่ดีนะพี่น้อง อันนี้ก็เป็นเบี้ยเผ็ดของเราพี่น้อง อันนี้แม่น้องนิวลกให้พ่อนิวมาแต่มื้อก่อนนี่เนาะ แต่ว่าเพิ่นหันมาแล้วเฮ็ดแต่นำหวายก็เลยว่าบ่ทันได้ปลูกพี่น้อง นิวมามื้อนี้ก็เลยว่าสิมาปลูกเนาะ อันนี้ต้นลกมาใหม่พี่น้อง สิปลูกหมดหรือบ่เนาะมื้อนี้ เพราะว่ามันหลายแฮงเด้อพี่น้องนี่ แต่ว่าอันนี้เบี้ยเผ็ดแม่น้องนิวเองเนาะ มันน้อย แล้วก็สำหรับต้นนี้แม่นปลูกไปมื้อก่อนแล้วพี่น้อง เบี้ยใดที่มันแข็งแฮงมันก็ยังเนาะ เบี้ยที่บ่แข็งแฮงก็ตายไปนำพี่น้อง เดี๋ยวแม่น้องนิวก็สิได้ซ้อนคืนเนาะ เพราะว่าดินแถวนี้มันค่อนข้างแก่นพี่น้อง ดินแข็งแฮงเนาะ นี่ ปลูกก็อาศัยน้ำหมอกเลี้ยง เพราะว่ามามื้อนั้นแล้วก็มาหดอีกมื้อวานมื้อก่อนนี่พี่น้อง นี่ แถวนี้ยังเนาะ แต่ว่าแถวใดที่เป็นหัวโพนนี่มันจะยังอยู่พี่น้อง มันจะสูงกว่าดินแบบนี้เนาะ เดี๋ยวแม่นิวก็สิมาเริ่มปลูกพี่น้อง ทุกอย่างผ่านไปกะมันหกแฮงพี่น้อง ตอนมาอยู่ดุๆ มาเที่ยวมามันก็แป้นเนาะ แต่ว่าพอปะจั่งซี้แล้วมันขึ้นเต็มหมดเลยเนาะ ผักแม่นิวก็งามๆ พี่น้อง มื้อนี้บ่ได้ฝุ่นใส่เลยพี่น้อง เพราะว่าถามพ่อนิวเนาะ เพิ่นว่าฝุ่นนั้นใส่อันนั้นเบิดแล้ว ใส่เบี้ยหวายเนาะ แล้วบัดนี้แหละ ตัวที่เราสิปลูกใหม่นี่มันยังบ่ทันได้ใส่พี่น้อง ก็สิได้ปลูกไปก่อน แล้วก็เดี๋ยวสิได้เอามาใส่นำหลังอีกเนาะ เพราะว่าฝุ่นมันเบิดพี่น้อง เอามาเมื่อวานนี่ก็หมด แต่ว่ามื้อนี้หั้นก็มาว่าสิเอามาอยู่ แต่ว่าคนหลายเลยพี่น้อง เพราะว่ามีแม่น้องนิวเนาะ มีพ่อน้องนิว แล้วก็มีน้องเนย น้องนิว แล้วก็มีน้องนิสามานำพี่น้อง วันนี้มันก็เลยแบบว่าเอามาบ่ได้เนาะ ก็บ่เป็นหยังเนาะ เฮาปลูกแล้วเฮาก็จึงค่อยใส่นำหลังเอาพี่น้อง ปลูกซ้อนบ่อนตัวที่มันตายก่อนพี่น้อง อันนี้เบี้ยมะเขือแม่นิสางามๆ พี่น้อง แต่ว่าแม่นิวหั้นสิเอาอันนี้มันออกก่อนเนาะ เอาฮากแก้วมันออกพี่น้อง เหลือแต่ฮาก ให้เหลือแต่ฮากน้อยเนาะ ดินหั้นแข็งแฮงอีหลีพี่น้อง ตอนนี้แมงนิวก็ปลูกเรียบร้อยเลยพี่น้อง ทั้งหดน้ำพร้อมเนาะ นี่ แต่ว่าต้นมันก็สิยังเหี่ยว ประมาณมื้ออื่นมื้อฮือพุ้นแหละพี่น้อง คือสิเซินขึ้นมาเนาะ อันนี้ผักแพวแมงนิวยังบ่ได้เสียหญ้าพี่น้อง อันนี้แมงนิวก็ปลูกมาทางพี้เนาะ บ่โตต้นน้อยนะพี่น้อง เพราะว่าหม่องหั้นมันอยากแข็งแฮงเลย ก็เลยขุดบ่ได้เนาะ ก็เลยย้ายมาขุดอยู่นี่เอาแทนพี่น้อง แต่ว่าที่แมงนิวหั้นปลูกแบบนี้ไปก่อน เพราะว่าย้านมันบ่แล้วเนาะพี่น้อง ก็เลยปลูกแล้วก็เสียหญ้านำหลังเอาเนาะ ทางพี้นำแน่เนาะ แล้วก็อยู่คันหนองเบื้องพุ้นพี่น้อง แมงนิวใส่เต็มหมดเลยเนาะ สำหรับหมากเผ็ดเฮา แมงนิวก็ปลูกหลายพอสมควรอยู่เนาะพี่น้อง ทางนี้หั้นเริ่มดอกแล้วเนาะ แต่ว่าแมงนิวยังสิลงเพิ่มไปเรื่อยๆอยู่พี่น้อง เพราะว่าหมากเผ็ดนี่สร้างรายได้ให้แมงนิวช่วงปีที่แล้วนี่หลายเติบอยู่เนาะ เสียดายที่ว่ามันมีน้อยแหละพี่น้อง เพราะว่าเฮาหั้นปลูกหลายอยู่เนาะ แต่ว่ามาดุดถิ่มตอนสิเฮ็ดสวนมันนี่แหละพี่น้อง ก็เลยจ่งไว้โพนเดียว แต่ว่าเป็นหมากดกดก แล้วก็ <laughs> ได้เก็บขายตลอดเนาะช่วงนั้น แต่ว่าก็บ่เป็นหยังพี่น้อง ปีนี้ว่าสิเอาคักๆเนาะ แต่ว่ามันกะบ่อยากนับไปได้ เพราะว่าเฮาเจือนโพนบ่ทัน ตอนนี้หั้นโพนของเฮาหั้นมันแข็งเลยพี่น้อง ก็เลยว่ามาปลูกบ่อนใดที่มันปลูกได้เนาะ ส่วนโพนกะยังสิลงไปเบิ่งโพนทางลุ่มพู้นพี่น้อง แต่ว่ามื้อหน้าเนาะ มื้อนี้บ่ทัน พืชผักสวนเฮาพี่น้อง ผักคะกะปงงามๆเลยเนาะ ติดงามเลย เอามาซำไว้เมื่อก่อนนี่ หัวสิไคกะงามเลย บัดนี้แมงนิวสิพาพี่น้องไปเบิ่ง โอ้ น้ำต่อท่อไปพี่น้อง เพราะว่าแมงนิวยังบ่ได้เดินท่อเนาะ พ่อนิวเพิ่นมาหดหวายของแม่น้องนิวพี่น้อง ต้นกล้วยกับเสียหญ้าไปนำ แล้วก็อันนี้ไปนำพี่น้อง นี่ พ่อนิวเพิ่นมักขนาดต้นกล้วยพี่น้อง ยามนี้ก็ดูเอามาปลูกแล้วก็นี่แหละ ปลูกแล้วก็มันต้องได้หดเนาะ หดแล้วแหละพี่น้องต้นนี้ แล้วก็ยังเหลือแต่ปีหน้าแมงนิวนี่สิปรับใหม่หมดเนาะ สำหรับพื้นที่หม่องนี้พี่น้อง แมงนิวมีแนวสิปลูกอยู่ แต่ว่าถ้าให้มันฮอดยามฝนก่อนเนาะ เพราะว่าเขตนี้มันเป็นเขตที่ว่าดินแข็งแฮงพี่น้อง ดินมันแน่นเนาะ นี่ อันนี้เป็นต้นหวายค่ะพี่น้อง ป๊าด แล้วมันจังนานแล้วเฮ้ย เจ้าบ่หัดท่อมันแตกแฮงอีหลีลอนี่ อัน ฮะ นี่เนาะ เริ่มมาคั่วหวาย คั่วหน่อหมอกหน่อไม้เฮาพี่น้องพุ้น สองสามมื้อนี้เนาะ สำหรับการมาเสียหญ้าแล้วก็มาคั่วหวาย คั่วหน่อไม้ เพราะว่าปีที่แล้วนี่หั้นปลูกให้มันติดพี่น้อง เพราะว่าเฮาปลูกก็มันอยากหล้าแน่แล้วเนาะ แต่ว่ามันบ่ตายก็ถือว่าดีเลยพี่น้อง แล้วก็มาคั่วเอาปีนี้เนาะ อันนี้ก็เป็นหวายของเฮาพี่น้อง แถวนี้หั้น <laughs> ปลูกชุดที่ 3 เนาะแถวนี้เนาะ แม่น้องนิวมาเบิ่งมื้อก่อน แม่น้องนิวหาบ่เห็นแล้ว แม่น้องนิวคิดว่ามันตายแล้วพี่น้อง แต่ว่าตามที่ศึกษาเบิ่งตอนนั้นก็คือสำหรับหวายนี่มันทนแฮงพี่น้อง มันบ่ได้ตายง่ายๆเนาะ แดดแล้งน้ำท่วมก็บ่ได้ตาย แต่ว่าอันนี้มันยังต้นน้อยแฮง มันยังบ่ทันได้แข็งแฮงเนาะ มันก็สิแบบหัดอีหยังแหน่นะพี่น้อง นี่ นี่ มันก็มีโตงามอยู่พี่น้อง อันนี้โตปลูกนำหลังเนาะ มันเป็นบ่อนที่ว่าดินบ่ค่อยดีหั้นแหละพี่น้อง มันก็เลยแบบว่า ป้า มันยังหลายอยู่เด้นี่เนาะ ข้อยคิดว่ามันตายหมดแล้ว บ่จักว่าหญ้าถมมัน ป้า หวายนี่แม่น้องนิวลงไป 700 ปลายกว่าต้นพุ้นพี่น้อง <laughs> บ่ได้น้อยเนาะ คือเคิ่งหมื่นพี่น้อง เพราะว่าแม่น้องนิวซื้อต้นละ 5,000 กีบเนาะ ก็เกือบบาทพุ้นแหละพี่น้อง เกือบ 10 บาทเนาะ นี่ เกือบ 10 บาทต่อต้นพี่น้อง แต่ว่าในการปลูกนี่คือปลูกคุ้มหนึ่งสามต้นแบบนี้เนาะ บ่ได้ปลูกแบบว่าคุ้มละเบี้ย คุ้มละเบี้ยนะพี่น้อง อันที่เห็นเป็นต้นเดียวต้นเดียวนี่คือมันตายเนาะ มันก็เหลือ ที่มันตายนี่เพราะว่าเฮาปลูกช่วงนั้นมันเป็นช่วงหน้าแล้งพี่น้อง มันแล้งแฮงเนาะ แล้วก็ดินมันแน่น หดก็ยังตาย เพราะว่าแฮงหดแฮงแหมแฮงไหม้เนาะ แถวนั้นนะพี่น้อง แต่ว่าปีนี้นี่เฮาได้คัวไว้นี่มันก็สิไคดอกพี่น้อง เพราะว่าดินมันบ่ดี แต่ว่าเฮาปลูก เฮาบำรุงเรื่อยๆเรื่อยๆ มันก็คือสิไคมาเนาะ เบิ่งแถวนี้ปลูกก่อนกันลื่นกันหน่อยเดียว แต่ว่าความงามมันแตกต่างกันเลยพี่น้องเนาะ นี่ต้นหวายนี่ ในแถวบ่อนนี้มันเป็นป่าโฮกๆเนาะ พ่อนิวเพิ่นก็มาถางแล้วก็มาจูด เริ่มงามแล้วพี่น้อง ถอดยอดออกมาเลยเนาะนี่ ประมาณปีปลาย 2 ปีเนาะ ได้ตัดเพิ่นว่า แม่น้องนิวศึกษามาตามคลิปนะพี่น้อง ป้า มึงต้นนี้เฮ้ย ต้นนี้ใหญ่แฮงเลย เป็นบ่อนจูดขี้เหงื่อเนาะแถวนี้ มันก็เลยใหญ่มันงาม หวายที่แม่น้องนิวเอามาปลูกนี่ ที่จริงมันมีหลายสายพันธุ์เนาะพี่น้อง แต่ว่าแม่น้องนิวเลือกเอาแต่หวายหนามขาวภูพานเนาะ เพิ่นว่าหวายตัวนี้มันหน่อใหญ่ แล้วก็มันอ้วนนะพี่น้อง มันงามเนาะ ก็เลยเลือกเอาพันธุ์นี้เนาะ แต่ว่ามันมีหลายพันธุ์อยู่ นี่ ตัวที่มันบ่อนถืกบ่อนดินดี มันก็ใหญ่ มันก็งามพี่น้อง นี่ แต่ว่าที่มันบ่ทันใหญ่เต็มที่นี่ ย้อนว่าช่วงหนึ่งหั้นมันฝนตกแหละ ทางบ้านก็ยากเวียกเนาะ แล้วบ่ได้มาคุ้ม บ่ได้มาเบิ่งหญ้านะพี่น้อง มันก็เลยยังบ่ค่อยได้ค่อยขึ้นงามปานใดเนาะ 700 ปลายกว่าต้นก็สิเหลืออยู่ประมาณ 700 หรือ 600 ปลายนี่แหละพี่น้อง เพราะว่ามันตายนำแน่เนาะ แต่ว่าส่ำนี้ก็ถือว่าโอเคอยู่ เพราะว่าแม่น้องนิวคิดว่ามันสิตายหลายกว่าหั้นเนาะ แต่ว่าบัดมาเอาขี้เหงื่อเอาหญ้าอิหยังออก ผัดยังบักหลายๆหนึ่ง <laughs> แม่น้องนิวว่ามันยังหลายอยู่ว่าซั่น แม่น้องนิวเลยคิดว่า โอ๊ย บ่ได้กินดอกเนาะ หวายปีนี้ว่ะ ตัวนี้มันใหญ่ มันงาม แถวนี้บ่อนป่าหมากอึอันนี้พี่น้อง ตอนที่ยังมีหมากอึมันก็สิคุ้มมืดเนาะ บริเวณนี้ ถ้าพี่น้องเห็นตอนที่ยังบ่ทันได้ถ่าย ตอนยังบ่ทันได้ถางหญ้าออก พี่น้องสิตกใจเนาะ สิบ่คิดว่าอยู่หม่องนี้เป็นป่าหวายดอกพี่น้อง แม่นเบิดเนาะ บริเวณที่เป็นดำๆ เป็นดำๆ ใส่ฝุ่นไปทั้งหมดเลยจักสอบก็เฮ้ย 10 ปลายกว่าสอบ หมด 10 กว่าสอบเลยเนาะ สำหรับฝุ่น แล้วก็อีกประมาณสอบหนึ่งจั่งสิพอของนิวอะ แต่ว่าหดก่อนเนาะ เพราะว่าเสียหญ้าหลายมื้อแล้วพี่น้อง ยังบ่ทันได้นั่นอยู่เนาะ ต้นกล้วยนี่ก็ปลูกไปเป็นแลวไปเลยเนาะ ตามสายฮั้วพี่น้อง ปลูกแล้วก็ได้หดหั้นแหละยามนี้เนาะ ต้องได้หดดุเอาพี่น้อง นี่ ยังหลายอยู่เนาะ หวายเนาะ เออ ข้อยคิดว่ามันตายนี่ ก็ไคแน่พี่น้อง แม่นิวค่ะบ่ได้อัปเดตให้พี่น้องเบิ่งเลยเนาะ ถ่าย บ่จื่อว่าเคยได้ถ่ายบ่เนาะ น่าจะเคยถ่ายอยู่ แต่ว่าตอนนั้นแม่นิวบ่ได้ตัดลงบ่ หรือว่าจั่งใด ช่วงที่ช่องมีปัญหานะพี่น้อง นี่ โอ้ มันยังงามอยู่ มันยังหลายอยู่ ไคแน่เนาะ เสียเงินไปเคิ่งหมื่น คิดว่า แม่นิวคิดว่าคือสิเสียถิ่มซื่อๆ แหละ แต่ว่า โอ้ นี่แถวนี้มันยังได้นี่เนาะ มันยังตายแต่แถวกลางเดิ่นน้อยเดียวซื่อๆ เพราะว่าตอนนั้นหญ้ามันปกนะพี่น้อง ต้นไม้มันปก อันนี้พ่อน้องนิวเพิ่นเอาจกมาเสียเนาะ แม่นิวว่าสิพากันไปซอกเบิ่งจักรตัดหญ้าอยู่พี่น้อง แต่ว่ายังบ่ทันได้ไป มื้อใดก็ยาก มื้อใดก็ยากเนาะ ก็เลยว่า ยังบ่ทันได้ไปทางใดอยู่ เขตน่ะขึ้นไปก็เป็นป่ามันพี่น้อง แล้วก็มีโพนบักเพชรแม่นิวทางเทิงปู๊นเนาะ แต่ว่าบ่ได้ทันได้ไปหดซ้ำ มื้อนี้ก็น่าจะบ่ทันอีกตามเคยพี่น้อง เผื่อพ่อน้องนิวหดแล้วนี่ก็ค่ำแล้วเนาะ ถ้าเบิ่งพี่น้อง หวายแม่นิวสิเป็นจั่งใด <laughs> ปลูกตั้งแต่ประมาณเดือนเมษาเนาะ ตัวนี้เนาะ แม่นบ่ เมษาเนาะ เฮาปลูกนี่เนาะ หวายนี่เนาะ ประมาณช่วงเดือนเมษาพี่น้อง แดดแดดเนาะ มาปลูกหวาย แล้วก็หด หด ทั้งปลูกทั้งหดเนาะ ปลูกช่วงนั้นก็เที่ยวแต่มาหดพี่น้อง บ้ามื้อเนาะ แต่ว่ามันรู้สึกว่ามันใหญ่ไวเด้ช่วงนั้นนะ เพราะว่าเฮามาคั่วดูเนาะพี่น้อง แต่ว่ามันสิมาหยุดสะงักช่วงยามฝนน่ะเนาะ อันนี้ก็มาใส่ฝุ่น แล้วก็พุ้นแหละอีกประมาณ 2-3 เดือนข้างหน้าพุ้นแหละพี่น้อง ก่อนสิฮอดยามฝนก็ได้ใส่อีกเทื่อหนึ่ง แล้วก็ยามฝนก็ได้ใส่อีกเนาะ ที่แม่นิวเลือกปลูกหวายนี่พี่น้อง เพราะว่ารู้สึกว่าหวายนี่มันลงทุนเทื่อเดียวเนาะ ในการซื้อเบี้ย แล้วก็สามารถแบบว่าตัดกินตัดขายไปได้ตั้งเป็น 10 ปี 20 ปีพุ้นพี่น้อง แล้วก็เฮาสามารถเพาะพันธุ์ หรือว่าเอาเบี้ยมันนี่เนาะ ไปขยายต่อได้เนาะ เฮาบ่จำเป็นต้องไปซื้อมาอีกก็ได้พี่น้อง แล้วก็มันปลูกง่าย มันทนเนาะ ทนแล้งทนฝน สภาพดินแบบใดก็ปลูกได้ กะมีแต่เฮามาบำรุงรักษาเอาเลยพี่น้อง แม่น้องนิวรู้สึกว่ามันตอบโจทย์กับดินแม่น้องนิว แล้วกะตอบโจทย์กับหลายๆอย่างเนาะ เรื่องสภาพอากาศแหน่ บางเทื่อยามฝนนี่เนาะ อยู่นี่มันจะเป็นบ่องอ่างน้ำเลยพี่น้อง เพราะว่ามันเป็นไฮ่นาเก่าเนาะ แม่น้องนิวยังบ่ได้ปรับดินหม่องนี้พี่น้อง แล้วกะยามแล้งก็คือดังที่เห็นนี่เนาะ <laughs> ดินแข็ง แข็งแฮง แข็งจนแบบขุดลงไปดังเปิ้งเปิ้งเปิ้ง ปานตอกเหล็กพุ้นพี่น้อง แต่ว่าเฮา ควายตอนนี้มันก็ยังบ่ทันแข็งเนาะ เฮาโหดน้ำไปนำ แล้วก็ใส่ฝุ่นไปนำ ดินมันก็สิผุไปนำพี่น้อง มันก็สิใหญ่เนาะ แล้วก็เดี๋ยวมันวิดยามฝนไป มันเป็นหน้าแล้ง หวายมันก็สิขยายโตไว เพราะว่าช่วงนั้นอากาศมันชุ่ม แล้วก็หวายนี่มันราคาดีพี่น้อง อยู่บ้านนี่เพิ่นขายสามหน่อ สี่หน่อ ประมาณเกือบอยาก 50 บาทเลยเนาะ 40 50 บาทพี่น้อง ต่อมัดเนาะ ประมาณเพิ่นใส่ประมาณสี่หน่อ ห้าหน่อนี่เนาะ แล้วแต่หน่อใหญ่หน่อน้อยปนกัน แม่น้องนิวก็เลยว่าสนใจแล้วก็ศึกษา แล้วก็สั่งมาพี่น้อง ตำบิดแม่น้องนิวก็เลือกเนาะ คิดว่าสิปลูกหวายแบบใดดีเนาะ จั่งสิเหมาะกับบ้านเฮานะพี่น้อง ก็ลองศึกษา ก็เลยไปเห็นในคลิปเพิ่นว่าหวายหนามขาวภูพานเนาะ แล้วก็ไปเสิร์ชหาในเฟซเนาะ แล้วก็คิดว่าน่าจะได้สั่งมาจากไทย แต่ว่าบังเอิญว่าอยู่ลาวเพิ่นมีขายพี่น้อง เพราะว่าเพิ่นก็ว่าซื้อเบี้ยมาจาก ซื้อในหั้นนะ จากไทยมาแล้วก็มาก้าเอาพี่น้อง ก็เลยว่าได้อยู่ไทย อยู่ลาวนี่เนาะ อยู่สะหวันนี่ แม่น้องนิวก็สั่งนำเพิ่นมาสามเทื่อพี่น้อง เทื่อละ 100 ต้นเนาะ มาปลูก เพราะว่าคันสั่งมาหลายกว่าหั้น ย้านแบบว่าปลูกนำบ่ทันพี่น้อง แล้วก็ทุกๆเทื่อเพิ่นก็แถมให้เนาะ โอ้ย เทื่อละ 200 ต้นเนาะ <laughs> แม่น้องนิวเว้าผิด แล้วเพิ่นก็แถมให้เทื่อละ 10 ต้นประมาณนี้พี่น้อง แล้วก็มีเทื่อหนึ่งเนาะที่ว่าสั่งมาหั้นแหละ แม่น้องนิวก็เอาตามจำนวนแม่น้องนิว แล้วพอดีว่าเพิ่นเอามาบ้านเนาะ มันเหลือ แล้วก็เพิ่นก็เลยขายลดราคาให้ แม่น้องนิวก็ไปเอามาเติมอีกพี่น้องหั้นแหละ ก็เลยกลายเป็น 700 ปลายกว่าต้นเนาะ นี่ ตอนนี้ก็เริ่มเป็นฮูปเป็นฮ่างนำแหน่แล้วพี่น้อง เข้าปีที่ 2 เนาะ ปีทำอิดนี่น่าจะยังบ่ทันเห็นอิหยังดอกพี่น้อง ปีนี้นับเป็นปีที่ 1 เนาะ กะกำลังเริ่มเข้าที่เข้าทาง แต่บ่ทันได้เป็นฮูปเป็นฮ่างปานใดพี่น้อง แล้วกะสำหรับหมากผลแม่นปีนี้ ปีหน้า ปีฮื้อ อีกประมาณ 2-3 ปีข้างหน้าพุ้นเนาะ น่าจะได้เก็บเกี่ยวพี่น้อง เพราะว่าช่วงนี้เป็นช่วงบุกเบิกอยู่ สวนเฮามันยังใหม่เนาะ แต่ก่อนก็เคยเฮ็ดมาอยู่พี่น้อง แต่ว่ามันบ่ทันมีฮั้วแบบนี้ ปลูกหยังก็บ่ยังเนาะ งัวเข้าแบ้เข้าแล้วก็แล้วพี่น้อง แต่ว่าปีนี้เฮาก็ค่อนข้างว่าลงทุนใส่แหน่เนาะ แต่ว่าอันนี้มันก็จะขาดนำแหน่เลยพี่น้อง แล้วก็ได้ไปซื้อมาใส่ใหม่แล้วก็อันหนึ่งเนาะนี่ แล้วก็ยังสิได้ซื้ออีก แล้วก็ซื้อลวดหนามนำแหน่พี่น้อง เงินทั้งหมดก็ได้มาจากพ่อนิวเพิ่นไปนำรถนวดข้าวน้องชายนี่เนาะ ก็ได้มาแล้วก็มาแบ่งซื้อตาข่ายนี่ แล้วก็ซื้อ เอ้ย ซื้อผ้ากันแสงนี่ แล้วก็ซื้ออัน หยังก่อน ลวดหนามก่อหนึ่งเนาะ อย่างละก่อพี่น้อง กะถ้าว่าทันได้เงินอีกหั้นนะ กะซื้อมาใส่อีกเนาะ พู้นแหละ จนกว่ามันสิฮอบพู้นแหละเนาะ กะซื้อไปเรื่อยๆพี่น้อง ตามงบมีเนาะ กะสิประมาณนี้เนาะพี่น้อง <laughs> ถ้าพี่น้องมีคำแนะนำกะแนะนำแม่น้องนิวเข้ามาแหน่เด้อพี่น้อง ว่าต่อไปนี่เฮาสิลงทุนปลูกอิหยัง ถ้าหวายของเฮามันใหญ่ มันอันนี้แล้ว แล้วกะถ้าว่ามีแนวอีก แม่น้องนิวก็อยากหาแนวปลูกไปเรื่อยๆเนาะ เพราะว่าดินแม่น้องนิวนี่มันกะยังกว้างอยู่พี่น้อง ถ้าว่าปีหน้าหรือว่าปีใดเฮาเลิกปลูกมันเนาะ กะสิหาแนวอื่นมาปลูกแทนพี่น้อง เพราะว่ามันนี่แม่น้องนิวว่ามันน่าจะบ่ได้แล้วเนาะ เพราะว่าหากว่าปีนี้เฮายังบ่ทันก่นเนาะ แต่ว่าย้านมันบ่เป็นราคาแฮงพี่น้อง ปีนี้ก็เลยยังบ่ทันได้ก่นเนาะ กะถ้าพี่น้องมีคำแนะนำว่าแม่น้องนิวสมควรสิปลูกอิหยังอีกแหน่เนาะในสวน กะแนะนำแม่น้องนิวเข้ามาได้เด้อพี่น้อง กะสำหรับคลิปนี้กะสิประมาณนี้เนาะ มื้อนี้กะได้หลายอย่าง ได้เวียกหลายอย่างอยู่พี่น้อง เพราะว่าเอานิชามาเอาเด็กๆเนาะ แม่น้องนิวก็ได้เฮ็ดเวียกนั่นเฮ็ดเวียกนี่ แต่ว่าตอนที่แม่น้องนิวปลูกหมากเผ็ดน่ะ แม่น้องนิวบ่ได้ถ่ายเนาะ เพราะว่าพี่น้องก็คือสิได้เคยเบิ่งแม่น้องนิวปลูกพริกหลายเทื่อแล้วพี่น้อง กะสิประมาณนี้เนาะ ถ้าพี่น้องมักก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เบิ่งโฆษณาบ่ข้ามโฆษณา เพื่อเป็นกำลังใจให้แม่น้องนิวเด้อพี่น้อง พบกันใหม่ในคลิปต่อไปเด้อ สบายดี